อยู่ได้อย่างมีความสุข โดยที่เราเปลี่ยนจากเหตุการณ์เดิม เป็นสิ่งใหม่ๆ จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นความทุกข์ ความสุข เกิดขึ้นในชีวิตของเราอยู่ตลอดเวลา ตั้งแต่เกิดจนปัจจุบัน เพราะฉะนั้นทำอย่างไรเราจะอยู่กับความทุกข์ได้ เราจำเป็นจะต้องอยู่กับปัจจุบันให้มีความสุข โดยที่เราไม่มองอดีตและอนาคต เกิดไประหว่างทางที่เราเดิน เราจะมีทุกข์บ้าง สุขบ้าง ก็ทำให้เราเก็บเอาแต่ความสุข ไม่รับเอามาเป็นอารมณ์ที่จะทำให้เรารู้สึกแย่ เพราะเมื่อเรารู้สึกแย่ สภาวะเราก็จะไม่พร้อมในการไปต่อ เพราะเราไม่สามารถหลีกหนีปัญหาได้ เมื่อก่อนเมื่อเกิดเหตุการณ์เหล่านี้ในช่วงแรก เราจะทำใจไม่ได้และไม่ยอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้น ทำให้ตัวเองจมอยู่กับอดีต สิ่งนั้นอยู่นานมาก เกิดความคิดดำดิ่ง ความคิดลบๆเริ่มเข้ามา เศร้า เงียบ เก็บตัว ไม่คุยกับใคร จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ทำให้เราเรียนรู้อะไร เกิดแก่เจ็บตาย เป็นเรื่องธรรมดาที่มนุษย์ทุกคนต้องเผชิญ คนที่มีชีวิตอยู่ต่างหาก จะทำอย่างไรให้ชีวิตมีความสุข ในระหว่างทางที่เราต้องเจอ และเมื่อเจอเหตุการณ์นี้บ่อยๆ ทำให้เราตระหนักรู้ได้ว่าชีวิตที่เกิดมาไม่ได้เกิดมาเพื่ออยู่ไปวันๆ และก็จากไป ความผิดพลาด ความล้มเหลวในชีวิต เกิดขึ้นมาเพื่อเปลี่ยนแปลงตัวเองต่างหาก หากเราเป็นคนเดิมๆ ก็จะยอมให้คำพูดคนอื่นมาทำร้ายจิตใจเราอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นทุกคำพูดของคนอื่นจะไม่มีผลกับชีวิตของเราอีกต่อไป ความคิดดี ทำในสิ่งที่แสดงออกมาภายนอกดี ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะดี ความคิดคือเมล็ดพันธุ์ที่เราสามารถเติมเต็มสิ่งดีๆเข้าไป เมื่อเมล็ดพันธุ์สมบูรณ์เติบโตเป็นต้นไม้ใหญ่และแข็งแกร่ง ต้นไม้ใหญ่ก็จะผลิดอกออกผลเป็นเมล็ดพันธุ์ที่ดีอีกต่อไป ขอบคุณสำหรับทุกท่านที่รับชมและฝากกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ